สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจ Tarot Oh Yes ทุกคนนะครับวันนี้ผมหนึ่งกฤษณะจะมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการอ่านไพ่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอในเรื่องของการอ่านไพ่ให้กับตัวเองนะครับ คือการอ่านไพ่ให้กับตัวเองเนี่ย มันก็จะมี อะไรอะไรบางอย่างในจิตใจของเรานะครับมารบกวนเราเรื่อยๆใช่ไหมครับเคยเป็นใช่ไหมครับ แล้วจะทำให้เรารู้สึกว่า ดูได้ไม่อย่าง ไม่เข้าถึงอ่ะ คือดูได้ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่บางคนก็กังวลแล้วก็ไม่อยากดูให้ตัวเองก็มีนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับวันนี้ผมจะมี เคล็ดลับบางอย่างที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ ทำนายไพ่ให้กับตัวเองหรืออ่านไพ่ให้กับตัวเองได้อย่างแม่นยำทำได้ยังไงนะครับถ้าเรามีความกังวลในใจนะครับ เมื่อเราทำได้นะครับเราก็จะสามารถที่จะ ดูไพ่ให้กับตัวเองได้ ทุกๆครั้งและแม่นยำถูกต้องนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับในช่วงสิ้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมจะมีความกังวลเรื่องหนึ่งคือปริมาณงานที่เข้ามา เนี่ยจะค่อนข้างเยอะ แล้วทีเนี้ยผมก็จะ กังวลว่าจะทำได้ไม่ทัน ตามที่แผนก ที่เขาคาดหวังไว้นะครับ ในวันนั้นเนี่ยผม นอกจากเรื่องงานแล้วเนี่ย ผมก็ยังมีนัด กับทางบริษัทที่เขาจะฉีดวัคซีนให้กับพนักงานด้วยนะครับเป็นเกี่ยวกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นั่นเอง ทีนี้เนี่ย ความกังวลก็เพิ่มเป็น2เท่าเลยว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย จะมีผลข้างเคียงกับร่างกายเราในวันนั้นหรือเปล่าที่ต้องทำงานปริมาณเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ จะมีผลทำให้เรารู้สึกไม่สบายขึ้นมาหรือเปล่าประมาณนี้เนาะแล้วก็งานที่ทางแผนกคาดหวังเนี่ย จะทำได้ดีหรือเปล่าในวันนั้นนะครับ ผมก็เลยตั้งคำถามว่า ในวันนี้ ของวันนั้นนะครับ การทำงานของผมเนี่ยจะส่งผลต่อความรู้สึกยังไงบ้างนะครับ ได้ใบนี้ขึ้นมา รูปราชารูปEmperor นะครับจักรพรรดิใช่ไหมครับ ดูค่อนข้างเคร่งเครียดเนาะ แล้วก็จับมาอีกหนึ่งใบนะครับเป็นการยืนยันว่า จากไพ่ใบนี้ จะส่งผลยังไงบ้างนะครับ ได้ใบนี้ขึ้นมา โอ้โห ยิ่งเครียดหนักขึ้นไปเลยนะครับท่าทางเคร่งเครียดเนาะ แล้วปริมาณงานที่ ผมได้รับมอบหมายเนี่ย จะส่งผลยังไงบ้าง นะครับเกี่ยวกับความรู้สึกในการจัดการงานเรื่องต่างๆหยิบมา3ใบนะครับ ได้ใบนี้นะครับ5เหรียญโอ้โหดูแบบค่อนข้างลำบากเนาะ สี่ถ้วยดูแล้วไม่ค่อย สบอารมณ์เท่าไหร่เนาะในวันนั้น แล้วก็อะไรอีกอะโอ้โหไพ่เดทด้วยนะขึ้นมาอีก ดูแล้วปริมาณงานที่เข้ามาเนี่ยดูจะมีความยากพอสมควรเลยนะ แล้ว ก็ตั้งมาอีกหนึ่งคำถามว่า วัคซีนที่ผมฉีด ในตอนเช้าวันนั้นเนี่ย จะส่งผลต่อความรู้สึกของผมยังไงบ้างในการทำงานนะครับ ได้ใบนี้ขึ้นมานะ โอ้โหหนักเลยอะรู้สึก ว่าตัวเองจะป่วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยดูไพ่มันมีความกังวลไปหมดเลยนะครับ เหมือนกับว่ามันจะทำให้เรารู้สึก ไม่โอเคในการทำงานนะ ทีนี้ผมก็เลย ทำจิตให้สงบสักพักหนึ่งนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับถ้าเราเจอเรื่องไม่สบายใจแล้วรู้สึกว่าไพ่ออกมามันรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เนี่ย เราลอง ตรวจสอบในใจเราระหว่างอ่านไพ่ เสร็จแล้วนะครับให้เรา ค่อยๆตั้งจิตให้สงบนะครับว่า สิ่งที่เรากังวลมีอะไรบ้างนะครับค่อยๆจดออกมานะครับ วันนั้นผมก็ลิสต์ออกมาได้ก็คือว่า สิ่งที่ผมกังวลมีอยู่2ข้อคือปริมาณงานที่เข้ามา ผมจะทันหรือเปล่าทำทันหรือเปล่า แล้วก็ วัคซีนที่ฉีดเนี่ย จะส่งผลต่อร่างกายของผม แล้วส่งผลต่อในการทำงาน หรือเปล่านะครับ ผมกังวลอยู่2ข้อนะครับทีนี้ผมก็เลย ตั้งจิตใหม่ว่า ถ้าหาก ตัดเรื่องความกังวลนี้ออกไปเนี่ย แล้วผมตั้งใจที่จะทำงานจริงๆเนี่ย ผลลัพธ์ ในการ ทำงานในวันนี้ จะส่งผลยังไงบ้าง แล้วร่างกายของผม จะเป็นอย่างไรบ้างในวันนี้นะครับ นี่คือคำถามที่ผมตั้งในวันนั้นนะครับจะสังเกตไหมครับว่ามันเป็นคำถามแนว how to นะครับว่า ถ้าเรา สงบจิตลงแล้วตัดความกังวล ใจออกไปได้ ในเรื่องที่เรากังวลเนี่ย2เรื่องเนี่ย แล้วตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเนี่ย ผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ให้เราลองตั้งคำถามแนวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะได้คำตอบจริงๆนะครับ ก็คือผมตั้งคำถามว่า ถ้าผมตัดเรื่องกังวลไปได้2เรื่องนั้นที่กล่าวมาเนี่ย งานต่างๆจะลงเอยยังไงนะครับ ได้ใบนี้ขึ้น3ใบขึ้นมาจับมา3ใบนะครับ ใบแรกได้เป็นใบนี้ขึ้นมาโอ้โหก็ งานก็โอเคนะครับลงตัวดี ผ่านไปอย่างราบรื่นนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ อีกใบหนึ่งก็โอเคนะครับการติดต่อประสานงานต่างๆก็ผ่านไปอย่างราบรื่นนะครับสุดท้ายนะครับ ได้ใบนี้ขึ้นมา เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยในการทำงานนะครับ สังเกตไหมครับว่าไม่ค่อยมีความเคร่งเครียดเท่าไหร่ เมื่อเทียบกับไพ่ชุดที่แล้วนะครับ แสดงว่าถ้าผมตัดความกังวลที่ผมกังวลใจอยู่ไปได้เนี่ย มันก็ไม่ได้ส่งผลในการทำงานอะไรเลยนะครับ กลับ จะส่งผลให้งานออกมาดีซะด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าผมตัดความกังวลไปได้เนี่ย ร่างกายของผม จะเป็นอย่างไรบ้างในวันนั้นที่ฉีดวัคซีนนะครับ ปรากฏว่าได้ใบนี้ขึ้นมานะครับ จับมา2ใบนะ ใบแรกใบนี้ขึ้นมาโอเค วัคซีนไม่ทำร้ายผมเลยนะครับ ในวันนั้นก็เข้ากันได้ดีนะครับ แล้วก็ ผมก็มีความสุขกับร่างกายของผม แล้วก็ทำงานได้ปกติ เฉลยนะครับ เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในวันนั้น ปรากฏว่างานผ่านไปอย่างราบรื่นจริงๆนะครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย แล้วผมก็เคลียร์งานได้หมดเลยนะครับ ในวันนั้น ที่สำคัญนะครับ การฉีดวัคซีนก็ ไม่ได้ส่งผล อะไรกับร่างกายผมเลยนะครับ ผมก็ยังทำงานได้อย่างปกติราบรื่นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ เคล็ดลับที่ผมบอกให้เมื่อสักครู่นะครับ แล้วเราก็จะ เข้าใจชีวิตเราได้มากขึ้นในแต่ละวัน ที่สำคัญนะครับ ถ้าเราดูไพ่ให้กับตัวเองได้อย่างแม่นยำเนี่ย ก็จะส่งผลให้เราเกิดกำลังใจขึ้นมาแล้วทำงาน ในฐานะนักอ่านไพ่หมอดูไพ่ให้คำปรึกษาให้กับเพื่อนๆเรา ได้อย่างราบรื่นต่อไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ถ้าหากว่ามี เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการอ่านไพ่เนี่ย ผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็มาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ